สวัสดีค่ะ หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะคะ เราก็มาเช็คดูผักสวนครัวนะคะ ของลำดวนเดือนเพ็ญก่อนเนาะ ต้นกล้วยไปหนึ่งกอนะคะ ต้นกล้วยหนึ่งกอ ต้นอ้อยไปหนึ่งกอนะคะ ลมแรงมากๆนะคะ เมื่อคืนนี้ลมแรงมากๆเลย อันนี้ยังอยู่ดี แต่อันนี้ไปแล้ว ดูฝั่งทางนี้กันบ้างนะคะ อ้าว ทางนี้กระเจี๊ยบไปนะคะ กระเจี๊ยบไป ต้นกล้วยยังอยู่ <laughs> โอ้โห ลมแรงมากเมื่อคืนนะคะ มีรอยน้ำไหลหลากเลยนะคะ สวนครัวของเราก็จะคล้ายๆกับป่าอเมซอนนะคะ มีทุกอย่างนะคะ มะนาวนะคะ มะละกอนะคะ ไม่งามเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอได้กินนะคะ กล้วยกำลังออกเลยนะคะ สวยๆเลย กล้วยหอมนะคะ โอ้ บอนกำลังงามเลยนะคะ มีทุกอย่างนะคะ อย่างละนิดละหน่อยนะคะ ผักสวนครัวของเราก็มีอย่างละนิดละหน่อยนะคะ พริกก็มีนะคะ กะเพราก็มี ตะไคร้กำลังเกิด วันที่ฝนตกหนักลมแรงก็จะประมาณนี้นะคะ ผักสวนครัวก็รกไปเลย โอ้ บักเขือมีหน่วยอยู่ตัวนี้ เก็บไปหนึ่งปลาก่อน มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ นี่เด้ ว้าย โดนแมงกิน เบิดแล้วนะคะยังแต่หน่วยอ่อนนี่อ่อนเกินไป อ่อนเกินไปนะคะ เดี๋ยวไปดูสาวๆของเราบ้างนะคะว่าเป็นยังไงอยู่นะคะในตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ โอ้ลำดวน ลำดวนของเราก็เตรียมชุบแป้งเตรียมทอดแล้วนะคะ โอ้ยังมาหานอนใส่อีก จำลำดวนได้บ่น้อจ้ะนี่ อันนี้คือลำดวนนะคะ ขาวเป็นสร้างเผือกเลย ไปดูเดือนเพ็ญกันบ้าง สาวๆแต่ละนางนะคะวันนี้โอ้โห ชุบแป้งเตรียมทอดเลยนะคะ ยายละมุนยังไม่ตื่นอีกอ่ะนะ อย่าแลนไรนะ มือนขี้ต้มนะมันนี่ แต่ละนางของเรานะคะ เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญไม่เท่าไหร่เนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นดินทรายนะคะไม่ค่อยจะมอมแมมเท่าไหร่ โอ้บรรยากาศดีค่ะพี่น้องกำลังแดดอ่อนๆนะคะ กับฝนตกใหม่ๆก็จะชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะ เพน เซยนะคะ เพน มันยังงัวเงียอยู่นะคะเดือนเพ็ญยังไม่สดชื่นนะคะ ยังหลับตามิบมับมิบมับอยู่นะคะ หลังวันฝนตกสาวๆของเราก็จะประมาณนี้นะคะ มีแต่สร้างเผือกสร้างดอนพี่น้องเอ้ย เต็มชุบแป้งเตรียมทอดแล้วนะคะ นี่ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสหลายหลาย ฟ้าหลังฝนก็แจ่มใสคักแน่ค่ะมื้อนี้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง พวน แสงอาทิตย์กำลังส่องแสงมานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ